สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งถอยห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่การกลับมาพูดคุยการกลับมาเคลียร์ใจ หรือมีคนที่อยากกลับมาทักทายติดต่อมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พูดกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่เขาไม่เคยยอมรับฟังในสิ่งที่เราเคยพูดสิ่งที่เราเคยทำเพื่อเขา ตอนนี้มีคนที่กำลังคิด มีคนที่กำลังคิดเยอะกำลังคิดมาก ที่กำลังอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของเราเอง หรือการที่คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกใหม่การเริ่มต้นการเปิดโอกาส การเห็นความรู้สึกใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ความสุขความสมหวัง แสงดาวแห่งความอบอุ่นกำลังเข้ามานะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่เราเปิดโอกาสหรือการที่เราเริ่มต้น หรือในวันที่เรากำลังที่จะตัดใจเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของเราเอง มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจและเคลียร์ใจกับคุณดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการไปต่อไม่ได้การกลับไม่ถึง หรือมีพลังงานไพ่สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ผูกพันเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาในวันนั้นเกินร้อยเต็มร้อยกับสิ่งที่เราให้ใจกับใครสักคนหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมามันช่างไม่เท่าเทียมนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญนะสี่เหรียญคือการทุ่มเทการเฝ้ารอการที่ทำเพื่ออะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำด้วยใจของคุณด้วยความรู้สึกของคุณด้วยความผูกพันด้วยความผูกมัดของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การกลับมาพบเจอกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์มีคนที่อยากกลับมาพบเจอ มีคนที่อยากกลับมามองตา มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขาแคร์คุณเขารักคุณเขาอยากทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Pentacles การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน หรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับหรือการช่วยเหลือการเกื้อกูลความรักคือการดูแลของใจของคนที่รักกันของคนที่แคร์กันของคนที่เอาใจใส่กัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ใจคนก็เปลี่ยนได้ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เปลี่ยนใจไปปรับเปลี่ยนใจจากความรักกลายเป็นการที่ ในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาคิดถึงและรักคุณมากกว่าเดิมในวันที่เป็นปัจจุบันโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเริ่มต้นในห้วงวันเวลาเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ทำในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันหรือมีคนที่อยากกลับมาพบเจอในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและสร้างวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเป็นอดีตที่คุณกับเขามีความรักและความผูกพันและความห่วงใยและการเกื้อกูลและการสนับสนุนมีพลังงานไพ่8 10เหรียญความเป็นครอบครัวคุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตเคยวางแบบแผนเคยวางเป้าหมายร่วมกันหรือมีคนที่กำลังแอบมองกำลังแอบสืบกำลังแอบส่องคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโฟกัสถึงเรื่องความสุขความมั่นคงในเรื่องการเงินในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องการเงินของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่8ไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารมีคนที่อยากกลับมาเหมือนติดต่อทักทายคุณมาก่อนเขาอยากรู้ใจของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณน่ะยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่าว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่1ดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าอุปสรรคเข้ามาสักเพียงใดมี1ดาบปัญหาจะคลี่คลายไปเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยการฝ่าฟันด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่1ดาบนี่คือการที่ ความชัดเจนหรือมีคนที่ยอมรับผิดกับการกระทำที่เขาเคยทำผิดไว้ในอดีตที่ผ่านมานะวันเวลาอดีตแก้ไขอะไรไม่ได้วันที่เป็นปัจจุบันแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบันนะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นหรือมีคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับรู้จักจากคำว่า ความภาครักแห่งความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่ติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจในวันนั้นอยากกลับมาขอโทษในวันที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนความอบอุ่นมันเหมือนความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่เข้ามาให้แก่กันนะเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่ยังผูกพันที่ยังผูกมัดที่ใจสองดวงที่ยังผูกมัดต่อกันและกันนะในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่เป็นวันดีๆที่เราได้มาพบเจอกันและได้เริ่มต้นห้วงแห่งความรักและวันเวลาดำเนินในเส้นทางเดินแห่งวันเวลาที่คุณกับเขาวางเป้าหมายและวางแบบแผนและวางอนาคตร่วมกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ มีไพ่ของ Six of Pentacles นะ Six of Pentacles คือการที่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาคนนั้น ในวันเนี้ยในวันที่ขาดคุณไป เขาอาจจะมีอะไรเรื่องราวบางอย่างที่ยังมีความทรงจำดีๆ ที่คุณเคยช่วยเหลือ ที่คุณเคยเข้าใจ ที่คุณเคยให้กำลังใจ ที่คุณเคยแคร์ความรู้สึกและแคร์ความคิดของเขาในวันที่10ดาบ 10 ดาบนี่คือความทุกข์ความทรมานใจ ในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งรู้ถึงความโดดเดี่ยวและหันไปทางไหน มองไม่เจอใคร เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณเป็นคนแรกในวันที่อยู่ร่วมกัน คุณเคยแคร์ในความรู้สึกของเขาทุกๆอย่าง คุณคอยถามเขา คุณคอยเตือนเขา คุณคอยบอกเขา คุณคอยให้กำลังใจเขา คุณคอยดูแลกับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่9ดาบ9ไม้เท้านะ 9ไม้เท้าคือการที่มีคนที่ไม่อยากเสียใจอีก เราไม่อยากผิดหวังอีกกับการกระทำของเขาคนนั้นอีกแล้วนะ วันเวลาและการผ่านอุปสรรคเรื่องเล็กๆไปแล้วความรู้สึกของเรา กำลังที่กลับมาเป็นเหมือนคนคนที่เดิมในสิ่งที่เดิมๆในแบบเดิมๆในสิ่งเดิมๆที่เราเป็นในตัวตนของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles นะ ราชินีถือเหรียญความมั่นใจความมั่นคง คุณเป็นคนที่รักใครยากนะ คุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว เราพร้อมที่จะเกื้อกูล พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ support แต่สิ่งที่เราให้กับใครสักคนหนึ่ง เราต้องให้ได้รับกับความจริงใจและความห่วงใยและความผูกพันและความที่จริงใจและมีสัจจะต่อกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจจะบังคับใจใครไม่ได้นะ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะรั้ง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อย เราต้องเลือกที่จะเดินหน้า ในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้าในเส้นทางเดินของเรา มีเรื่องราวมากมายที่รอเราอยู่ในวันเวลาข้างหน้า ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คุณรู้ว่าในวันที่เป็นปัจจุบัน คุณได้วางแบบแผนในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณอยู่ตลอดเวลา ในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและคิดถึงคุณมาก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ ความรักยิ่งเพิ่มพูน ความรักยิ่งเปี่ยมล้น เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา เขาอาจจะไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ แต่เขาพยายามตัดใจจากคุณแล้ว เขาอยากกลับมาขอโทษ เขาอยากกลับมาขอโอกาส เขาอยากกลับมาขออภัยนะ มีพลังงานให้7ถ้วย ความฝันความหวัง มีคนที่ยังมีความฝันและมีความหวัง ร่วมกับคุณอยู่ หรือเขากำลังฝันถึงคุณ คิดถึงคุณ คิดถึงวันที่คุณกับเขามีความฝันร่วมกัน หรือเขาอยากให้คุณกำลังฝันที่คุณกับเขาเป็นจริง ที่ได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ที่ใช้ความรู้สึกเดียวกัน การแคร์หัวใจเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาบ 5 ดาบคือการเลิกรา การหย่าร้าง การที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมาก หรือคนคนนั้นอาจจะไม่เคยแคร์ไม่เคยสนใจ วันนี้เขาอยากกลับมาขอโทษกับคนที่เขาเคยทำให้ผิดหวังและเสียใจ ในการกระทำของเขานะ คนคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกสำนึกผิด รู้สึกผิดที่ทำให้วันนั้นต้องเสียใจกันมานะ มีพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles คนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับ เป็นพลังงานไพ่2ดาบ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัด ความรู้สึกมันช่างวกวนในความคิดในความรู้สึกของเขาคนนั้นว่าจะกลับเข้ามาแล้วคุณจะให้โอกาสหรือคุณจะให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเปล่า ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถามหัวใจของคุณว่าคุณยังพร้อมเปิดโอกาสให้กับเขาคนนั้นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์และมีคุณที่เป็นคนที่เดินร่วมทางและเดินก้าวเคียงข้างกันไปอยู่ไหมนะครับ เป็นพลังงานไพ่7เหรียญนะ7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอย การรอคอยจังหวะ การรอคอยโอกาสที่ได้กลับเข้ามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง The Hermit ชาวกันย์ลัคนากัน แสงตะเกียงแห่งการนำทาง ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ในเส้นทางเดินอันเหน็บหนาวในเส้นทางเดินที่อ้างว้าง หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความโดดเดี่ยวได้ในเส้นทางเดินของเขา เขาอยากมีคุณร่วมในเส้นทางเดิน และพร้อมที่จะเผชิญหน้าพร้อมที่จะแก้ไขในทุกสิ่งทุกๆอย่างไปร่วมกันนะ หรือการที่ในตอนนี้เขาดูแล้วว่าเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณเนี่ยมันช่าง เงียบเหงา มันช่างอ้างว้าง มันช่างไม่มีอะไรเลยนะ มีพลังงานไพ่การชัดเจนนะ ความชัดเจนหรือการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาชัดเจน รอคอยการแก้ไข รอคอยการปรับเปลี่ยน รอคอยการพบเจอ และรอคอยการที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เส้นทางแห่งความสำเร็จ victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุก story เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินของเขาในทุกก้าวเดิน ก้าวเดินไปด้วยกัน ก้าวเดินไปพร้อมๆกัน และมีความสุขในเส้นทางเดินที่เราวาดหวังไว้ในอนาคตและปัจจุบันนะครับ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขายอมพ่ายแพ้กับหัวใจของคนที่เคยรักของคนที่เคยผูกพัน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกผิดนะที่ทำให้คนที่รักเขาที่สุดในวันนั้นต้องเจ็บปวดที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องเจ็บปวดไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่9เหรียญ9เหรียญคือความ โสดสวยรวยหล่อความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะ คุณอาจจะกลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังคิดเยอะกำลังคิดมากกำลังวกวนกำลังสับสนในตอนนี้ของเขาว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนดีที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ และการที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคนที่ต้องเคลียร์ใจกันชัดเจนกันการที่รักษาสัญญากับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์รักษาคำพูดจะมีคนที่เชื่อมั่นจะมีคนที่เชื่อใจจะมีคนที่ไว้ใจกับเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ The Lover ชาวเมถุนนะการเริ่มต้นการพบเจอการกลับมากอดกับความรักความสัมพันธ์เขาอยากกลับมารับไออุ่นรับความรู้สึกที่ ผูกพันนะมีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนเขาก็ไปต่อไปไหนไม่ได้เพราะมันเหมือนมีพลังงานแห่งการที่เป็น The Hangman เนี่ยเป็นคนที่ติดแงกอยู่กับความที่กระทำของเขานะมันเหมือนกับการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่ไม่จริงใจหรือในวันที่เขาไปตัดจบกับใครมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุกข์ทรมานใจมากที่สุดว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดพลั้งไปเผลอไปในอดีตที่ผ่านมาคุณยังเปิดโอกาสให้กับเขาได้พบเจอได้แก้ไขได้พูดคุยกับคุณไหมนะครับเป็นพลังงานไพ่10เหรียญนะ10เหรียญคือความเป็นครอบครัวคุณกับเขาอาจจะเคยมีเงินเก็บร่วมกันเคยมีอนาคตร่วมกันที่ดินทรัพย์สินเงินทองร่วมกันเขาอยากกลับมามีอนาคตและความหวังที่เป็นครอบเป็นครัวที่เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องอนาคตไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณมากคิดเยอะคิดมาก เจ็บปวดทุกข์ใจหนักมากในตอนนี้โหยหาและคิดถึงคุณนะครับความพยายามการกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จมีคนที่อยากกลับมามีความสำเร็จร่วมกับคุณนะมันในเหมือนมีพลังงานไพ่คนที่เป็นความอบอุ่นเขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มเขาอยากได้ยินเสียงคนที่รักกันคนที่แคร์กันคนที่คุ้นเคยกันคนที่มีเสียงหัวเราะไปพร้อมๆกันในวันที่เรามีความประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคุณยังมีใจที่ผูกมัดยังมีจิตที่ผูกพันซึ่งกันและกันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับหวนคืนสายน้ำไม่มีวันที่ตัดขาดกันได้ความผูกพันของระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่มีคนที่เข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสายใหญ่ที่ผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนเขาอยากขอโทษคุณเขาอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเขาอาจจะไปเจอในสถานที่เดิมๆในสิ่งเดิมๆที่มีคุณกับเขาเคยไปร่วมกันในเส้นทางเดินเดียวกันในวันนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาโหยหาคุณมากเขาอยากกลับมาเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันนี้เขาขอโอกาสเขาอยากให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่าอดีตที่ผ่านไปแล้วมันคงกลับไปทำอะไรแก้ไขในสิ่งที่ผิดไม่ได้แต่เขาอยากทำวันเวลาปัจจุบันที่ได้มาพบเจอกับคุณและทำวันที่เป็นปัจจุบันเป็นความทรงจำที่ดีกับคุณและเขาให้มีความอบอุ่นไปด้วยกันในเส้นทางเดินของเรานะเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันและความผูกมัดเขาไม่อยากจบกับคุณด้วยความพัดพรากแบบความรักที่เจ็บปวดนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ The Emperor นะครับชาวเมษธาตุไฟนะ เป็นพลังงานไพ่คนที่ดูแลและห่วงใยใครแล้วเป็นคนที่ทำเพื่อคนที่รักเป็นคนที่ปกป้องไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้นะคนที่แคร์กันคนที่รักกันเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารักเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าตัวเองผิดในวันนั้นกลับมาขอโทษในวันนี้การให้อภัยกับคนที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมาแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายคุณที่กำลังที่จะดูถึงความชัดเจนจะดูถึงความจริงใจแต่คุณจะสัมผัสถึงความ เปลี่ยนไปของคนคนหนึ่งได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะมีไพ่พลังงานไพ่การกลับมาพบเจอกันและพูดคำว่ารักคุณมากก่อนที่จะสายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะเป็นพลังงานไพ่กงล้อแห่งวันเวลาหรือการที่มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้านี่คือการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต ไปร่วมกันนะเขาอยากมีความมั่นคงเขาอยากพูดคุยถึงเรื่องอนาคตหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันที่ยังตัดกันไม่ขาดในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความเศร้าและความเสียใจที่วันเวลามันผ่านพ้นไปวันเวลารวดเร็วนะครับอยากเคลียร์อะไรอยากทำอะไรอยากพูดอะไรอยากเคลียร์ใจกับใครเคลียร์ใจในสิ่งที่ค้างคาใจการเปิดเผยกับความรู้สึกออกมาการที่เราพูดกับคนที่เราเคยรักกับคนที่เราผูกพันกับคนที่เราเคยแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินตามห้วงกาลเวลาวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่เขามีให้คุณนั้นมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาเปี่ยมล้นในตอนนี้ของเขานะหรือการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมามีแบบแผนกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man นะเขาไปตอนจากคุณไม่ได้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ คุณคือความสุขคุณคือความรักคุณคือความผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Victory ของความสำเร็จเส้นทางเดิน Six of Wands นะเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอยากร่วมในเส้นทางเดินและมีเรื่องเล่าและมีประสบการณ์ในความรักความสัมพันธ์การพบเจอในความรักและการให้อภัยของคนที่รักกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะวันข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรอารมณ์คนเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาในวันหนึ่งที่คนเปลี่ยนใจในวันหนึ่งที่คนหมดใจในวันหนึ่งที่คนหมดรักเราต้องเลือกที่จะเดินหน้าในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งคิดได้และกลับมาขอโอกาสการคืนดีตอนนี้จะเป็นฝ่ายคุณที่ถามหัวใจถามความรู้สึกถามตัวของเราเองว่าเรายังเปิดโอกาสหรือเราให้อภัยกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในการ Queen of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งหรือตอนนี้คุณนิ่งไปคุณเฉยชาคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนเคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาก่อนแต่ตอนนี้เราจะดูถึงคนผิด ที่กระทำผิดมาขอโทษเรามาขอโอกาส เราจะเป็นคนที่อยู่เหนือแห่งความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือดาบนะ มีคนที่แอบสืบแอบส่อง มีคนที่แอบมอง มีคนที่เสียดายคุณหนักมาก เสียใจหนักมาก ในวันนั้นไม่น่าพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้ร่วมใช้ชีวิตกับคนที่รักกับคนที่แคร์ในการพบเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราได้มาพบเจอกันนะครับ การรักกัน การแคร์กัน การรักกับคนที่เรารักในวันหนึ่งที่รู้ว่าหัวใจตัวเองอาจจะไม่ได้เจอความรักที่ผูกพัน ความรักที่ผูกมัดอีกแล้วนะ มีพลังงานไพ่ใน Four of Pentacles นะ มีพลังงานไพ่9ถ้วยนะครับ ความไม่ได้เติมเต็ม ความไม่ห่วงใย เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำ คุณคือถ้วยแห่งความรู้สึกที่เข้ามาเติมเต็ม ทำให้ชีวิตของเขามีความรู้สึกพองโต ความรู้สึกที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่น เขาอยากกลับมามีความรู้สึกอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เขาก็รู้นะก็ว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปมันคงเกินให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขาจะใช้วันเวลาและสิ่งทุกๆสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณ เขาขอโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเองวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ เป็นไพ่แห่งการที่การเรียนรู้การเริ่มต้นการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ The Emperor กับ The Empress คือคนที่เท่าเทียม คนที่คอยปรึกษา คนที่คอยดูแล คนที่คอยเกื้อหนุน คนที่ทำให้ ทั้งสองคนมีความรู้สึกที่มั่นคงไปด้วยกันนะ การดูแลเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างการดูแลของคุณต่างฝ่ายต่างดูแลต่างฝ่ายต่างใช้ความรักความสัมพันธ์ในห้วงวันเวลาที่เราจะดูแลกันและกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ